พลิกเองมึง พลิกมึง พลิกมึง ว้าว ว้าย ว้าย ว้ายดากแม่เอ้ย ดากเลยดากกูกูไป ไอ้ไอ้ไปเออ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 เอาเอาพลิกเองพลิกเองอ่ะจุยจุย ว้ายไปแล้วเปลี่ยนข้างแล้วคนเนี่ย เปลี่ยนข้างได้เองเลยทีนี้ ไอ้มุก ไอ้มุกเอ้ยมาทางนี้มึงเร็ว ไอ้อย่างนอกคุณแม่นี่ ไข่มุกมาทางนี้มึง ไข่มุกเอ้ยไข่มุกเอ้ยไข่มุกไข่มุกไข่มุก ไอ้ มุกมาทางนี้มึงโอ้โอ้โห น่าไว้โอ้โห โอ้ ม้วนบ่ท่านี่น่ะนะ ฮะ มึงดากมึงดากโอ้ดาก ตกใจอีก อ่าตื่นตื่นไปเถอะกลับข้างมึง กลับไปขึ้นมึง ไป
แม่กินข้าวแล้วหนูค่อย
ไข่มุกหนึ่งเดือนไข่มุกหนึ่งเดือนไปแล้วไปแล้วไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปเลย ไปเลยไข่มุกหนึ่งเดือนเต็มวันนี้ เอาเอาไปไปเองไปมึง ไปมึงไปบ่ได้ซ้ำ อ่ะตั้งคอขึ้น ตั้งตั้งขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นมาเลยคุณเก่ง ขึ้นมึง เนี่ยมันยัง ไปไปไปเลยไปเลยไปโอ้ยไป วางขึ้นไปได้ ไป ไปมึง เอาด้านด้านที่ย่างบ่ ข้านยังเร็วแท้ ข้านที เร็วโหดแล้ววะไข่มุกเอ้ยเร็วโหดแล้ววะ โอ้โห แก้มเต็มหน้าเลยแก้มเต็มหน้าเลย ไปไปเลยไปเลยไปทั้งคุณไปโอ้ยไปบ่ไหวไปไปเออไป ไปเร็ว โอ้ มามาที่มาที่มาที่ มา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 เร็วไม่ได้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  มาเลยเร็วมาเร็ว โอ้โห ไอ้มึงโอ้โห ละไป เบอแม่นั่งกินข้าวกู บ่สนใจยังเลยคุณแม่นั่งกินข้าว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึง อ่ะตึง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 ห้องแกมัน อืม เอาขึ้นขึ้น พอแล้ว